Hello students สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอน topic เกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาอ่าน conversation กันก่อนนะครับ ไปกันเลย
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
และก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับ เรามาเขียนคำยากกันก่อนนะครับคำยากคำที่หนึ่งนะครับคำว่า การสืบค้นข้อมูล การสืบค้นข้อมูล Next คำต่อไปครับ การรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูล And the last word คำสุดท้ายครับ การนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูล Have you finished?
และหลังจากที่นักเรียนเขียนคำยากเสร็จนะครับ ต่อไปเรามาเฉลยคำยากกันครับ กับคำยากคำที่หนึ่งนะครับคำว่าการสืบค้นข้อมูล คำต่อไปครับ การรวบรวมข้อมูล และคำสุดท้าย การนำเสนอข้อมูล ถ้านักเรียนตอบถูกทั้งสามคำ เก่งมากๆเลยครับ และ topic ในวันนี้นะครับก็คือการสืบค้นข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลนั่นเองครับ มีใครรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องสืบค้นข้อมูล และทำไมเราต้องนำเสนอข้อมูล ถ้ายังไม่รู้นะครับ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับบทเรียนในวันนี้ครับ ไปกันเลย ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับในการค้นหาข้อมูล นักเรียนควรกำหนดหัวข้อที่สนใจและจดบันทึกอย่างเหมาะสมนะครับ และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างการสืบค้นข้อมูลนะครับ รูปภาพทางทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือเราใช้เว็บไซต์ Google นะครับในการค้นหาข้อมูลเรื่องอาหารห้าหมู่นะครับ ก็จะขึ้นดังปรากฏรูปภาพนะครับ ต่อมาเมื่อเราพิมพ์ข้อความหรือข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหาแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลออกมามากมายนะครับ ดังภาพด้านขวามือครับผม ต่อไปครับจะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เรารวบรวมได้หรือสารสนเทศที่ได้มานั้นนะครับ สามารถนำมานำเสนอได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสมนะครับ เช่น นำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่า การสร้างแผนภูมิรูปภาพ การทำเอกสารรายงาน รวมไปถึงการจัดทำป้ายประกาศต่างๆนั่นเองครับ จากรูปภาพนะครับจะเป็นตัวอย่างการสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนนะครับ และเมื่อนักเรียนสำรวจข้อมูลและรวบรวมข้อมูลแล้วนะครับ ต่อไปนักเรียนต้องการนำเสนอข้อมูล นักเรียนนะครับอาจจะทำเป็นป้ายประกาศในลักษณะของเอกสารข้อความ หรือป้ายประกาศที่มีภาพประกอบดังภาพนะครับ ภาพทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นป้ายประกาศเอกสารข้อความ และภาพขวามือจะเป็นป้ายประกาศที่มีภาพประกอบนะครับ ข้อดีของการนำเสนอข้อมูลด้วยป้ายประกาศที่มีภาพประกอบนะครับ นักเรียนทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ สรุปนะครับนักเรียนการนำเสนอข้อมูลนะครับเป็นวิธีการที่จะช่วยให้ผู้รับฟังนะครับเข้าใจถึงรายละเอียดของข้อมูลนั้นๆ โดยไม่ต้องใช้เวลาในการศึกษามากเกินไป และผลจากการนำเสนอนะครับสามารถนำไปวางแผนหรือดำเนินการอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อไปได้นะครับ และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนการสอนในวันนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับครูมีหลักปฏิบัติตามหลัก Protect Yourself from โควิด สิบเก้า ตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที และสุดท้ายนะครับนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และพบกันในบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ